ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นลิน
วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งรูดแปดกับหก เจาะหกหก หกเจ็ด หกเก้า แปดสี่ แปดเจ็ด และหกสี่ ฟันแปดแปด ชุดสามตัว หกห้าแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่นลิน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ